ดราม่าอีกแล้วสำหรับน้องโอลีฟอรัญญาอภัยโส หรือโอลีฟโตเกียวโนวา แม่ค้าโตเกียวเนยกรอบคนดัง ไปนั่งเป็นกรรมการเวที miss sexy ไทยแลนด์เวทีประกวดสาวเซ็กซี่อันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยตอนหนึ่งโอลีฟได้ถามสาวผู้เข้าประกวดว่า คิดว่าหุ่นแบบนี้จะเป็น miss sexy ได้หรอ ซึ่งผู้เข้าประกวดได้ถามกับโอลีฟว่ากำลังบูลลี่อยู่หรือเปล่า โดยโอลีฟได้ชี้แจงว่าไม่ได้บูลลี่ โดยผู้เข้าประกวดคนดังกล่าวบอกด้วยว่า ถ้าให้โอกาสเข้ารอบจะลดน้ำหนักให้ดีกว่านี้เพราะมั่นใจว่าหน้าสวยสู้คนอื่นได้ และยังบอกอีกว่าคนที่สวยเซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องผอม ไม่จำเป็นต้องสูง มองว่าตัวเองก็มีความเซ็กซี่ในตัวเองสูง มีทัศนคติที่ดี อยากเป็นตัวแทน Real Size Beauty ค่ะ ด้านสาวโอลีฟได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมแคปชั่นชี้แจงว่าโอลีฟไม่เคยคิดบูลลี่ใครนะคะเพราะโอลีฟโดนมาเยอะ เสียใจจัง งานนี้นอกจากมีแฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจแล้ว ก็ไม่วายมีดราม่าเข้ามาต่อว่าโอลีฟอีกจนได้ เช่น โอลีฟไม่ผิดค่ะลูก แต่คำถามที่หนูถามกับผู้เข้าประกวด ควรที่จะเลือกถามอย่างอื่นมากกว่านะคะ คนที่เขาโดนเขาอาจจะมีน้อยบ้าง เพราะฉะนั้นเป็นคำถามที่หนูไม่ควรเลือกที่จะถามเขาค่ะ สู้ๆจ้า คนเรามีสิทธิ์ผิดได้ไม่ซ้ำเติมกันค่ะ เป็นคำถามที่ไม่น่าถามเลย ฟังแล้วเหมือนบูลลี่น้องเขานะคะ